เดี๋ยวเรามาชมใน quarter ที่2นะตอนนี้ อะไรนะ เขาเปลี่ยนของใคร ของใคร เปลี่ยนหมดเปลี่ยนยกชุด เมื่อกี้ชุดเขาลองทีม เดี๋ยวเรามาชมเกมใน quarter ที่2นะตอนนี้นะเป็นฐานปัญญานะ ขึ้นนำอยู่1-0เป็นฐานปัญญาได้เคลียร์ ให้ง่ายๆหมายเลข18ฐานปัญญาก็น่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นเหมือนกันนะสำหรับอิสลามวิทยาลัยนี่ ยกอีกชุดหนึ่งลงไปเลยนะฮะ ตีบอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ ได้บอลอยู่ที่ฐานปัญญาโยกเข้าซ้ายแล้วพามาลูกนี้เสียหลักไปเองแล้วโดน อักลอมตัก ได้มาลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ริมเส้นอักลอม ให้มาลูกนี้ก็ยังติด แล้วตีบอลมาก็ยังติดผู้เล่นของแต่ว่ายังได้บอลอยู่โยกเข้าขวา ตีบอลย้อนกลับมา ฐานปัญญานี่เล่นบอลที่แคบๆนี่ถือว่าเล่นกันได้ดีเลยแกะบอลได้ดีเลยทีเดียว แล้วยังได้อยู่ไล่มาริมเส้นลูกนี้ โดนตัดได้
เรามัดวะ ฮะ
เป็นบอลทุ่มของฐานปัญญา ทุ่มมาเก็บได้ ยังได้บอลอยู่ที่ฐานปัญญาขึ้นไม่ได้ตีย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ แล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาลูกนี้ยังได้อยู่ที่ฐานปัญญาหมายเลข18ตัวต่อตัวให้มาลูกนี้หมายเลข3เก็บบอลมาแต่ก็ล้นมาโดนบีบมาลูกนี้
ดีสองบานดี
ให้มาที่ แล้วยังไงแย่งกันอยู่หมายเลข16ตีบอลย้อนกลับมาหมายเลข3ยกเข้าขวาโดนลุมอยู่หน้าบอล ลูกนี้เจ้าเปาให้มา แล้วจะซ้ายก่อยลูกนี้ยังติดฐานปัญญาตีบอลย้อนกลับมา แล้วโดนตัดได้เจ้าบีมคล้องมาแล้วได้อยู่ หมายเลข19เราพามา
แม่งไปแบบ
ยังได้อยู่แต่ว่าเสียหลักโดนตัดได้
ได้
ให้มาง่ายๆสั้นๆฐานปัญญาแล้วจะพาบอลหนีแต่ว่ายังโดนเจ้าบีมบีบอยู่บีมได้บอลอยู่เงยหน้ามองเพื่อน เป่าจะเติมแต่ว่าม้วนกลับไป
เรียกหน่อยเรียกบอล
ยังไงลูกนี้ตัดเข้ามาตรงกลางแต่ว่าก็ยังติดฐานปัญญา
ไม่บอลนี่มันมี
ตีบอลง่ายๆสั้นๆกลับไปที่แบ็คขวาให้มายังติด
สามารถเล่นเองได้เลย
อยู่ที่ แล้วยัดมาตรงกลางก็โดนตัดได้ แล้วให้มาลูกนี้ข้างหน้าวิ่งแข่งกันมา 3-1 โอ้แล้วมีความเร็วเลยฐานปัญญาได้มาลูกนี้ยังเข้ามือผู้รักษาประตู โอ้เกือบไป อยู่ที่คอปเตอร์ คอปเตอร์อยู่ที่เจ้าเปา ให้มาอยู่ที่เกต เกตตีย้อนกลับมา เปาตีบอลย้อนกลับมา แล้วให้มาลูกนี้ แบ็คขวาอยู่ที่ทีม ทีมค่อยๆขยับ พาบอลขึ้นมา แล้วยกมาลูกนี้ข้างหน้าเก็บได้แต่ว่าล้นไปหน่อยต้องวิ่งไล่ตาม ลูกนี้ล้นออก หลังไปยหมู
แต่คุณเดินนะ วิ่งด้วยดิทำยี่ให้เก็บดิ
โค้ชผู้ฝึกสอนมีการกระตุ้นลูกทีมนะตอนนี้ นี่ตามอยู่1-0แล้วยังได้บอลอยู่ที่ฐานปัญญา ตีบอลย้อนกลับมา ขวางสนามมาที่แบ็คขวาหมายเลข22เก็บบอลได้ริมเส้นด้านขวามีตัว รอบอลอยู่แล้วให้มา หมายเลข13เก็บบอล แล้วยังไง เบียดแย่งกันอยู่ให้มาก็ยังติดโอ้ลูกนี้เจ้าเปาหลอกสวยเลยทีเดียวให้มาที่เจ้าบีมบีมได้บอลอยู่แล้วคลองมาก็ยังติดอยู่ ยังอยู่ตรงกลางหมายเลข22นี่ตัวทำเกมแดนกลางของฐานปัญญาเลยตีบอลย้อนไป ที่แบ็คซ้ายให้มาริมเส้นด้านซ้ายแล้วให้มาไล่เส้นมาข้างหน้าด้านซ้ายมีตัวเติมอยู่แต่ว่าโดนเจ้าทีมโดนหลอกไปลูกนี้ยังได้อยู่ที่ฐานปัญญายังแย่งย้อนกลับมาได้แล้วยกมาลูกนี้ก็ยังติด แล้วเก็บได้โอ้อักรอมไปลูกนี้ก็ยังติดผู้เล่นของฐานปัญญา แล้วลูกนี้จานบอกว่าเล่นต่อไปไม่ฟาว ได้อยู่ที่ฐานปัญญาคอสเข้ามาตรงกลางแล้วยังไง ยกมาลูกนี้เลียด ก็ยังติดผู้เล่นของฐานปัญญายังได้บอลอยู่ ฐานปัญญาตีบอลย้อนกลับมาตอนนี้นี่โมเมนตัมความได้เปรียบนี่อยู่ที่ฐานปัญญานะ ถือว่าครองบอลนี่ 70% เลยทีเดียว อยู่ที่หมายเลข18อิสลามวิทยาลัยยังตั้งเกมไม่ได้เลยนะตอนนี้ แล้วตีบอลย้อนกลับมาแล้วยังไงลูกนี้ บอลลอยๆแล้วหล่นลงมายังเก็บได้ ยังไงลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ อยู่ที่ฐานปัญญา ให้มาลูกนี้ เก็บได้ พามา ให้มาลูกนี้ไม่เจอใครเข้าทางเจ้าทีม ทีมยกมา เก็บได้ เจ้าบีม บีมให้มาลูกนี้สวยเลยทีเดียวมูวี่ลองยัดแต่ว่าลูกนี้เบาไปนิดนึง
เติ้ลเติ้ลมึงเดินมาอีกดิมึงเดินมาอีกดิเดินมาดิ เดินมาดิ เอาแล้วเดินมาดิกลัวอะไร
ได้บอลอยู่ที่ฐานปัญญา แล้วยกมาลอยๆมาหวังข้างหน้าเก็บ แล้วลูกนี้ หลอกบังเจ้าทีม
เล่นดีดามไป เข้ากลางลูก แม่งกระชากเลยเว้ยเฮ้ย
แล้วกระชากมาริมเส้นด้านขวาจะเจอดักแล้วลูกนี้เป็นบอลทุ่มของ อิสลามวิทยาลัย
เฮ้ย
ดามโหดนะ
เฮ้ย
ดามเล่นโหด
มึงจัดเชฟหน่อยดิ เชฟมั่วอย่างเงี้ยเท้าบอลนะ
โอ้ตอนนี้นี่อิสลามวิทยาลัยยังตั้งเกมไม่ได้เลย
แล้วร้านกูเงียบกริบเลยเงียบไม่มีคนเลย
โอ้ย
เด็กน้อยกูนอนอย่างมีความสุขอย่างนี้
ยังแย่งกันอยู่มุมธงแล้วลูกนี้ฐานปัญญาตีบอลกลับมาได้แต่ก็ยังเข้าทางของอิสลามวิทยาลัย แล้วยังไงแหวกมาก็ยังติด ได้อยู่
ดามเรียก
แล้วให้มาริมเส้น
ดามไปลูก
อาดัมได้บอลให้มาที่อากลอมวันทูมาก็ยังติดฐานปัญญา
มึงเล่นบอลไม่เติมไม่อะไรเลยไม่มีไอ้นี่เลย
เฮ้ยเฮีย ต้องมีคนช่วยแล้วต้องช่วยแล้ว
ได้อยู่ที่เจ้าเปา เปาได้บอลให้ตามเส้นมาที่เจ้าเกต
มีลูกกลางมีกลางมีลูก
เกตได้บอลอยู่แล้วปาดมาตามช่องแต่ว่าโดนสกัดได้
เอาไว้ ขึ้นอีกตามมากลัวอะไรอ่ะ
เด็กมันก็พัฒนาไป
ไอ้ล้อม
ไม่เก่งเลยหรอกพัฒนาไปเรื่อยๆรุ่นนี้เล่นได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วเยี่ยมคิดถึงเราสมัยก่อน เล่นไม่ได้อย่างนี้หรอก
ไปวิ่งไล่บอลตาย
ยังได้อยู่ที่ฐานปัญญา
วิ่งไล่เขาตาย
แล้วยกมาลูกนี้ ใช้ก้นพักอยู่ที่รอมัด ย้อนกลับมา
วิ่งไล่บอลเขาตาย
ได้บอลอยู่ที่อิสลามวิทยาลัยตีบอลออกไปที่แบ็คขวา ขวาได้บอลอยู่ ค่อยๆขยับเติมให้ง่ายๆมาที่
มีพื้นที่หลังแบ็ค
เจ้าโฮม ยกลอยๆมาหวังให้
อ้าว เฮ้ย
อาดัมเก็บแต่ว่าลูกนี้ล้นออกข้างสนามไป ทุ่มมาก็ยังติด บอลเนี่ย ส่วนมากจะเป็นการครองบอลนี่ฐานปัญญาจะเหนือกว่า
ตัวเล็กเรา
ไอเราไม่มีอะไรเลยบางไม่ใช่เขาไม่มีเราไม่มีเลยเล่นไม่ได้เลย
ไอ้ยาคนไอเด็กหัวหยิกของเราชื่ออะไรนะไอตัวเล็กอะ
ไม่ใช่เราเขาไม่มีเราไม่มีเลย
อักลอม
อากะลอมนะ
ทุ่มมาอยู่ที่
นี่อากะลอม
อักลอมโดนกระแทกลูกนี้ยังขุกขิกกันอยู่ แต่ว่า ฐานปัญญาได้บอลให้มาลูกนี้ก็ยังติด แล้วตีย้อนกลับมา ผู้รักษาประตู ตั้งใหม่ออกมาที่ทางด้านขวา แล้วยกมา บอลตรงกลางของอิสลามวิทยาลัยไม่มีเลยนะตอนนี้
ไอ้มีไปใช้เจ็ดเลยไปเลยไม่รอไม่ตะโกนแล้ว ออกมา ออกมาเลย ทำเกมลุกด้วยนะ
แล้วมีการขยับเอาเจ้าเกตออกมานั่งพักส่งเจ้ามินลงไป
นี่เรามาปรับไปดิ ทำไมอ่ะสอนไม่รู้กี่ร้อยหน
แล้วยกลอยๆวิ่งแข่งมาทันไม่ทันแล้วทันหรือเปล่า
บอลมันวิ่งหาโค้ง
โอ้บอลวิ่งเร็วไปนิดนึงนะแรงไปนิดนึง ตั้งกันใหม่
เหมือนเดิมทุกอย่าง
แล้วบีบเข้ามา อยู่ที่ฐานปัญญาหมายเลข22ด้านกลางของฐานปัญญาหมายเลข12นี่ปักหลักทำเกมเลยนะ ส่วนอวทเนี่ยยังตั้งเกมไม่ได้เลยนะตอนนี้นะบอลตรงกลางของอวทหายไปเลย โอ้แล้วจิ้มลอดดากมาแล้วแย่งกลับมาได้แล้วให้มาข้างหน้าแต่ว่าล้น บอลอวทในตอนนี้เหมือนแบบ รีบเล่นไปนิดนึง นะฮะ อยู่ที่เจ้าโฮมอยู่ที่เจ้ามินมินคล้องมาย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เจ้าเป่าเป่าโยกมาไปไม่ได้หมุน ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ ให้มาที่ทีม ทีมได้บอล ออกบอลมาที่อักลอม แล้วโดนตัดได้ ตรงกลางเก็บได้อีกแล้วสำหรับฐานปัญญาหมายเลข13ตีบอลวันทูแล้วลองยัดลูกนี้ ยังติดผู้เล่นของโอ้โหลูกนี้ไขว้สวยให้มาที่โฮม อยู่ที่ยังมูฟพาหนีมามูฟโยกมา ไอมาลูกนี้ไม่รู้กันโดนตัดได้ โอ้ยเกือบไป กำลังดีแล้วนะตอนนี้ บอลย้อนกลับไปตั้งใหม่ผู้รักษาประตู ให้มาลูกนี้ สายเก็บได้แล้วตัดมา ลอมโยกเข้าซ้ายแต่ว่าก็ยังติดผู้เล่นของฐานปัญญา อวทดูรีบ ออกบอลไปนิดนึงนะฮะ หวังจะทำประตูทวงคืนแต่ว่ากลายเป็น มันลนไปหมดแล้วโยกมาก็อย่างแหวกมาได้แล้วพามาเจ้าบีมสวยเลยทีเดียวแล้วยังได้อยู่ตีบอลย้อนกลับมาที่เจ้าโฮม โฮมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เจ้าทีม หมายเลข21ตีบอลย้อนกลับไปที่คอปเตอร์ ให้มาที่แบ็คขวา อยู่ที่ละมัด ได้มามองเพื่อนแล้วให้มาที่อักลอม อักลอมคล้องแล้วให้มาตรงกลางสวยเลยทีเดียวตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเลยนะแล้วก็ลูกนี้ยกมาลอยๆหวังข้างหน้าวิ่งแรงไปหรือเปล่า โอ้ตอนนี้นี่ โค้ชผู้ฝึกสอนนี่บีบอย่างหนักเลย สำหรับผู้เล่นของอิสลามวิทยาลัย อยู่ที่ฐานปัญญา ตีย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์ ขึ้นไม่ได้ตอนนี้เพชรสูงแล้ว เพชรสูงแล้วตอนนี้ต้องช่วยกันเพชรแล้วให้มาแกะเอามาได้สำหรับฐานปัญญาแล้วโยกเข้าซ้ายไปง่ายๆเลย แล้วให้มาลูกนี้ก็ยังติดอดัม ได้บอลอยู่ โยกเข้าซ้ายพามาลั่นไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังได้อยู่อักลอมลุยเข้าไป ใหญ่กว่าเยอะลูกนี้แต่ว่าโดนบังแล้วยังไงยังเก็บได้ อยู่แล้วยังไงโยกสวย อดัมให้มาที่อักลอม ยังได้อยู่โยกเข้าซ้าย
ใช่ใช่ นี่เห็นด้วย
ตอนนี้ยังโดนนำอยู่แค่1-0นะตามอยู่แค่ลูกเดียวสำหรับอิสลามวิทยาลัย จังหวะนี้นี่ได้ลุ้นเลยทีเดียวเป็นลูก corner kick จะทวงประตูคืนได้ไหม ยกมาลอยๆมาแล้วยังไงหล่นแล้ว โอ้ยลูกนี้ มันโดนข้างเท้านะโดนไม่เต็มเท่าไหร่บอลมันเลยเบาเข้ามือผู้รักษาประตูของฐานปัญญาฐานปัญญาก็ให้ง่ายๆสั้นๆโยกดึงออกขวาแล้วย้ายมาตรงกลางแล้วจิ้มมาลูกนี้มีตัวประคองอยู่หมายเลข22หมายเลข22นี่ของฐานปัญญานี่เป็นตัวทำเกมเลยนะตัวประคองทีมเลยนะฮะสำหรับหมายเลข22ย้อนกลับไปตั้งหมายเลข14ตีบอลย้อนต้องเพชรสูงเลยตอนนี้เพชรได้แล้วลูกนี้ แต่ว่าก็ยังไม่มีบีบเข้าไป โอ้ลูกนี้ปล่อยเขาเล่นง่ายไปหน่อยนึงนะสำหรับ อิสลามวิทยาลัย ให้มาลูกนี้เก็บได้ริมเส้นแล้วยังไงเจ้าเปาตัดได้โดนหลุมสองแล้วโยกมาลูกนี้จานบอกว่า เป็นบอลของอิสลามวิทยาลัย
ได้เราดูธง
อยู่ที่เจมิน แล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ปั๊มบอลมาลูกนี้
ตัวมีลูกหลังมีลูกสวย
บอลย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู ยกมาอักลอม
ไม่เป็นไรมาแล้วเนี่ยนะได้เราแล้ว
สูงไปนิดหนึ่งลูกนี้ไม่ถึงบอล
อากาลอมว่ะ อากาลอมมีคนน่ารักนะอากาลอม ยอมดูตัวด้วย
เฮ้ยมันยังปรับไม่ได้เลยเล่นเกมตัวเองไม่ได้เลย มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
แล้วได้อยู่ที่โฮม โฮมให้มาลูกนี้อยู่ที่มูฟ มูฟได้บอลอยู่แล้วโยกเข้าขวาแล้วให้มาตรงกลางแต่ว่าก็ยังติดผู้เล่นของฐานปัญญาให้เบาไปนิดนึงน้ำหนักขาดไปนิดเดียว อยู่ที่หมายเลข22ตัวทำเกมของฐานปัญญาให้มาที่หมายเลข13แล้วตีบอลข้างหน้าเลย ยังได้บอลอยู่ที่ฐานปัญญา ไปมุมธงแล้วยกมาแต่ว่ายังติด เซนเตอร์อยู่ที่โฮมให้มาที่เปาเปา ทิ้งมามูฟลูกนี้โดนสกัดออกข้างสนามไป
เอบีมสูงตัวหนึ่งไอ้มุกอยู่ตรงนี้แล้ว กลางมีลูก
กลางตอนนี้อวทนี่ยังเชื่อมไม่ได้เลย แล้วโดนตัดอีกแล้ว ลูกนี้แบะ ยังได้อยู่ที่ฐานปัญญาแล้วยังตัดกลับมาได้ อยู่ที่เจ้าโฮม โฮมตีบอลย้อนกลับมา บอลนี่จะขึ้นข้างๆอย่างเดียวนะอิสลามวิทยาลัย
ทำไมเล่นเกมตัวเองไม่ได้เลยมันเป็นไรอ่ะ
ตรงกลางยังไม่ได้บอลเลยนะตอนนี้ ยังปรับไม่ได้เลย
เบมไงมุกตัวหนึ่งสูง
ได้บอลอยู่ที่มินมินยกมาสวยบีมเก็บได้
มาไปลูกกระชากไป
บีมพามาบีมพาไปแล้วโดนตัดได้เป็น corner kick ของอิสลามวิทยาลัย ตรงกลางไม่มีบอลเลย ไอ้มัดไม่ได้บอลเลย
เด็กตอนนี้มันดื้อนะอาจารย์
มันต้องโดนด่าอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามาจะมาถ่ายกันที่นักวิชา มีอะไรที่จะบอกเล่าไหม
อิสลามวิทยาลัยได้ลูก corner kick ลูกนี้มีลุ้นหรือเปล่า
เบลูกเนี้ยเอาเร็วเซ็ตเบ
แล้วยกมาในกรอบแล้วยังไง ได้อยู่ที่เรามัดแล้วลองยัดลูกนี้แต่ว่าโดนสกัด
ขอสักทีว่าไอ้เหี้ย
แล้วยกมาก็ยังติดอยู่ยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่โดนลุมอยู่สองยังไงจะแกะได้ไหมแล้วให้มาก็ยังติด แล้วปาดมาก็ยังติด แล้วยังได้อยู่ที่อิสลามวิทยาลัยโยกมาพามาแล้วลูกนี้ อาจารย์มองว่า ได้เปรียบเล่นต่อไป ฐานปัญญาได้บอลอยู่แล้วโยกมาอาจารย์บอกว่ามีสัญญาณนกหวีด มีการ บาดเจ็บของฐานปัญญานะ
ร้อน
เป็นฟรีคิกของฐานปัญญา
ไปกินน้ำไปเข้าไป ไม่คุยกันเวลาเล่นอะไรใช่เลยสาม ก็ไปเลยที่4 2 3 3นี้เลย
โอ้ตอนนี้นี่ โค้ช